สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวอ้ำนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชมนะคะ ด้านในนะคะก็คือสวนทิวลิปนะคะ ก็เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่ในงานนะคะก็ พรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงนะคะ ที่รอเก้านะคะ เพื่อนๆจ๋าอยากเห็น สวยๆงามๆดอกทิวลิปแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะนะคะก็อ้ำพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวชมนะคะ ในงานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้านะคะ สำหรับปีนี้นะคะก็ตื่นตาตื่นใจนะคะกับดอกทิวลิปนะคะ สวยสดใสนะคะ ดอกไม้งามบานสะพรั่งนะคะ นับแสนดอกเลยทีเดียวนะคะ ค่ะก็ในงานนี้นะคะก็จะจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมนะคะ ณที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่า จะถ่ายรูปนะคะมุมไหนๆนะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อ้ำเองก็ นะคะก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่เคยเจอดอกไม้ ทิวลิปหรือว่า ดอกไม้นะคะ นานาพันธุ์เยอะเลยนะคะ แต่ว่า สายพันธุ์อะไรนะคะ เพื่อนๆก็ดูชมเอานะคะ ค่ะก็จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดของทิวลิปนะคะ แล้วก็ ให้เข้าชมฟรีนะคะ ครั้งละห้าสิบท่านนะคะ ครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะ และก็เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็ ขอความร่วมมือว่าห้ามจับดอกไม้นะคะ เพราะว่า ทางในงานนะคะ ก็กลัวว่าดอกไม้จะเหี่ยวเฉานั่นเองนะคะ ก็ขอความร่วมมือทุกๆท่านมานะคะ ค่ะก็มีหลายจุดเลยนะคะที่ให้เราได้มีมุมถ่ายรูปสวยๆงามๆนะคะ ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ก็ หลากสีสันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆก็มาเที่ยวชมดูนะคะ ตั้งแต่เวลานะคะ แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ อยู่แถวแขวงหนองบอนนะคะ เขตประเวศกรุงเทพนี่เองนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ และที่งานพันไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้าปีนี้นะคะ ก็มีไฮไลท์นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ก็นิทรรศการนะคะ สวนดอกไม้เมืองหนาว ตื่นตานะคะ กับแปลงดอกทิวลิปนี่เองนะคะ เพราะว่า อั้มก็เก็บภาพนะคะ เป็น guideline นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ได้มา อ่า ดูชมก่อนนะคะว่า อ่า สวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ก็มาชมแสดงพลุนะคะ อ่า นะคะ ก็ ลองมาดูชมนะคะ ก็เป็นงานเปิดนะคะ แล้วก็ งานปิดด้วยนะคะ ก็จะจุดพลุ สวยงามนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มนั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ชมนิทรรศการนะคะ เฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ สืบสานต่อยอดนะคะ พัฒนานะคะ พิพัฒน์ พิ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ ที่มีชีวิตด้วยนะคะ ชมนิทรรศการวิชาการนะคะ พันไม้งามนามบัวนะคะ ชมกิจกรรมนะคะ วิถีชาววังนะคะ วิถีชาวบ้านนะคะ สี่ภาคนะคะ ตลาดน้ำนะคะ แล้วก็การแสดงทางวัฒนธรรมนะคะ กิจกรรมนะคะ อีกหลายอย่างทีเดียวนะคะ ในงานนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะคะ ก็เต็มไปด้วยนานาพันธุ์ดอกไม้นะคะ นับแสนดอกเลยนะคะ ชมการแสดงพลุนะคะ วันที่หนึ่ง และก็วันที่สิบธันวานะคะ ในงานนะคะ ก็จะมีการประกวดไม้ดอกด้วยนะคะ ไม้ประดับและพันไม้หายากด้วยนะคะ แล้วก็มี อ่า ดนตรีนะคะ ให้เราได้พักผ่อนด้วยนะคะ ในงานนะคะ แล้วก็มีตลาดนัดต้นไม้ด้วยสำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังหาต้นไม้ดอกไม้นะคะ ในงานก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์นะคะ ทำสวนครบวงจรเลยนะคะ ตลาดนัดสินค้าแล้วก็อาหารหลากหลายด้วยนะคะ ก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นข้อมูลสำหรับ อ่า งานปีนี้นะคะ แต่ว่าณจุดนี้นะคะก็เป็น อ่า จุดชมดอกทิวลิปนะคะ หลายๆท่านก็ อ่า นะคะ แอคชั่นนะคะ ซ้ายขวานะคะ ก็เก็บภาพสวยๆงามๆนะคะ มาแล้วก็อย่าลืมแวะมา อ่า ชมดอกทิวลิปในโซนนี้ด้วยนะคะ มีมุมน้ำตกแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะสวยงามเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ เราก็จะเพลิดเพลินนะคะกับความสวยงามของดอกทิวลิป แล้วก็ อ่า ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ส่วนด้านนอกนะคะก็จะมี อ่า แปลงดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ เยอะเลยนะคะ ซึ่งถ้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเพลิดเพลินนะคะกับบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะแบบ อ่า เดินชมไปถ่ายรูปไปอะไรประมาณนี้นะคะ สีม่วง สีส้ม สีต่างๆนะคะ อ้ำก็เพลิดเพลินมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำขอให้ อ่า ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆในทุกสถานที่นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้ำด้วยนะคะ สวยงามมากๆทีเดียวนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูชมนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ อ้ำจะนำอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ